แค่ 3,000 ออเดอร์เองถ้ามันทำไม่ได้กูรู้จะพูดยังไงแล้ว เอาจริงๆนะเจนนี่ไม่ผิดนะอาจารย์ขายได้เยอะหลายออเดอร์มัน คือเรื่องดีแต่ที่มันแย่คือผลิตส่งไม่ทันเปล่ากูโทษเจนนี่ตอนไหนอีสันดาน กูพูดถึงเจนนี่กี่โมงกูโทษเจนนี่เหรอว่าเจนนี่ผิด มึงไปเอามาจากไหนว่ากูบอกว่าเจนนี่ผิด กูเนี่ยขอบคุณเขาด้วยซ้ำ มึงได้ฟังอะไรหรือเปล่า กูผลิตไม่ทันของกูเองมันเกี่ยวอะไรกับเจนนี่ กูขายดีเนี่ยเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่มันเป็นความผิดที่กูผลิตไม่ทัน มึงปัญญาอ่อนอะไรเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับเจนนี่ กูพูดสักคำหรือยังว่าเจนนี่ผิด สันดาน คำพูดคำจามึงเสี้ยไม่คนตีกันนะเนี่ย ไม่รู้แต่พูดเยอะ มันเกี่ยวหาอะไรกับเจนนี่เจนนี่เขาทำให้เราขายดีเป็นเรื่องดี ขายดีเป็นเรื่องดีมันเป็นความผิดกูที่กูผลิตของไม่ทัน เตรียมตัวเองไม่ดี ขายดีมันจะดีกว่าขายไม่ดีได้ยังไง เฮ้ยขายไม่ดีมันจะดีกว่าขายดีได้ยังไงยังไงขายดีมันก็ต้องดีกว่า ต่อให้กูโดนยกเลิกออเดอร์ขนาดนี้มันเป็นระบบ TikTok ยกเลิกออเดอร์ไม่ใช่คนยกเลิก TikTok เป็นคนยกเลิก เพราะกูผลิตของไม่ทัน ไม่ได้เกี่ยวหาอะไรกับเจนนี่เลย สันดานปากไม่มีหูรูด จ้าขอบคุณมากนะอนุโมทนาเดินทางปลอดภัย ได้ขอบคุณมากเลยเดินทางปลอดภัยจ้า อะไร ไม่เป็นไร มัน เข้าใจได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติ แยกย้ายกลับบ้านกันได้แล้วไป อย่าไม่งั้นนั่งคุยกันเดี๋ยวมันจะช้าไปอีก รีบขยับไป จะได้ไปพักผ่อนกัน ขอบคุณมากจ้าอนุโมทนาเดินทางปลอดภัยจ้า เฮ้ยองุ่นเนี่ยแบ่งไปกินหน่อยว่า จ้าอนุโมทนาขอบคุณมากเลย จ้าสาธุหรือเก็บไว้กินพรุ่งนี้
ใช่ล้างเก็บไว้กิน
เดี๋ยวล้างกินพรุ่งนี้ก็ได้
อาจารย์เพิ่งมาวงแยกเหรอ มาช่วย
เสร็จแล้วโดนยกเลิกออเดอร์ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว
ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้มี
รู้ว่า
ก็นอนวันนี้พรุ่งนี้ทำต่อ
ขายจะขาย ยังไม่ได้นอนมาสู้ต่ออีกนะจ๊ะ
วันนี้ไปพักผ่อนเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยแต่เช้า
ไปนอนที่ออฟฟิศก็ได้นะคะเตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
นอนออฟฟิศได้เลย ขอบคุณมากเลย
น้องปาง
นี่มาป่าไหนเบียร์ เช้าเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมก็เวียกินข้าว9 โมง
ขอบใจนะ
ทุกคนอย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าอีก5 คน จะอนุโมทนาจะขอบคุณมากนะเดินทางปลอดภัยจ้ะ ใครไปมากรุงเทพอะพวกเนี้ย
ไม่มีใครไปเลย ตอนแรกก็จะไป
เห็นว่าจองที่ไว้15ที่
ไม่ไปแล้ว
แล้วมีรายชื่อไหม มีกี่คน
ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
ยังมีไปอยู่เหรอ งั้นบอกทางนู้นสาธุอนุโมทนาขอบคุณจ้ะบอกทางนู้นเขาด้วยนะว่า เรายกเลิกกี่ที่เขาจะได้เอานักศึกษาเข้ามานั่งได้ มาทำที่นี่กว่าอีก 3,000 ออเดอร์ 3,000 กว่าออเดอร์
อุ้ยนี่มาแล้วสบายค่ะ
ดี แต่ทันแหละ 3,000 กว่าออเดอร์พรุ่งนี้คิดว่าทันเคลียร์ได้ จบแน่เพราะว่าน้ำพริกเรามีกองไว้ตรงนี้เยอะอยู่ เหลือแค่มันต้องลุยเอาปลาร้ามากับปลาทูมาให้ได้
ปลาร้าปลาทู
อาจารย์คะ น้องขวัญดีค่ะ จะเรียกว่า สวัสดีค่ะพี่เบียร์ เสีย เสีย
เดี๋ยวผมรอเช็คก่อนว่า
อาจารย์เสียเบียร์
อะไรมาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าพรุ่งนี้ต้องการอะไรบ้างครับ
เรารู้อยู่เหรอว่าต้องเอาอะไรมามากมาน้อย รู้อยู่ไหมว่าต้องเอาอะไรมามากมาน้อย
อย่างน้อยก็รู้ว่าของที่เรามีมีอะไรบ้าง
แล้วในออเดอร์อะไรมันมากอะไรมันน้อย รู้ไหม มันต้องดูเฉลี่ยเฉลี่ยนะอย่าให้พลาด
รู้เนี่ย เย็นมา เจอแม่หนูเอาเสื้อผ้ามาแล้ว
มาแพ้ไม่ได้
แม่
ขอบคุณมากจะเดินทางปลอดภัยอนุโมทนารีบพักผ่อนนะพรุ่งนี้ลุยงานต่อขอบคุณมากเลยอนุโมทนาจ้ะ เออ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยอนุโมทนา ขอบคุณมากมากเลย
ใครแอบเอาข้าวกลับบ้านอีกแล้วอ่ะ ใครเอาข้าวให้ผัวเนี่ย ใครเอาข้าวให้ผัวเนี่ย
จ้าขอบคุณมากนะอนุโมทนา ได้เอาเลยนอนออฟฟิศเลย
ออฟฟิศแต่ว่าตอนเช้าต้องไปขายของนี่มันไม่ได้นอน
ไม่เป็นไรพักเลยแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้ขอบคุณมากเลย
มีค่ะ พี่เล็กจะเอาหมูปิ้งค่ะ
ขอบคุณมากนะเอาเลยนอนเลยอนุโมทนาจ้า
ของหวานยังไม่มี
15 นาทีถึงครับอาจารย์ อาจารย์ครับ15 นาทีถึงครับ
ไม่เป็นไรคนอื่นกลับไปเลย
กลับได้เลยกลับได้เลยกลับได้เลยทุกคน
พี่เล็กสั่งไอติม ตั้งแต่4 โมงนี่กี่โมงแล้ว
ถ้าเปลี่ยนเป็นคำว่า20 นาทีอะไรนี้
ไม่เอาไป
ถ้าเปลี่ยนเป็น20 นาทีอันนี้ใหม่
ปิ้ง บอกพี่เล็กว่าพรุ่งนี้คุณเล็กมา หมูปิ้งหมูปิ้งเยอะค่ะ
ไอ้วิตามินอ่ะ อันนี้มันเป็น B complex นี่ซื้อจากอเมริกา เป็น B complex ที่มันไม่มีกลิ่น
อืม
แล้วไอ้นี่มันเป็นวิตามินซีมันจะต้องเป็น time release มันถึงจะได้ผลแบบเกือบ100%
อืม
อาจารย์กินวันละ2 เม็ด
กินวันละ2 เม็ดตอนนอน
ต้องกิน
ตอนไหนก็ได้หลังอาหารโอเค
หลังอาหารแล้วต้องกินน้ำเยอะๆคือวิตามินซีต้องมีคำว่า time release แต่อันนี้มันเพิ่มมาแต่มันก็เป็น time release อยู่ดี มันถึงจะได้ผลอันนี้ก็ซื้อจากอเมริกา อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นวิตามิน B complex ตัวเดียวที่ไม่มีกลิ่น
อืม ขอบคุณมากเลย
อันนี้ก็อันนี้
อันนี้กินหลังอาหารเหมือนกัน
จัดไปแล้ว
สองตัวเนี้ยต้องกินห่างกัน
ไปแล้วเดี๋ยวค่อย
1 ชั่วโมง
ที่ได้
อันนี้กิน
ไม่ต้องหลังอาหารก็ได้
อันนี้กินพร้อมอาหาร แล้วหลังจากนั้น1 ชั่วโมงถึงจะกินตัวนี้มันจะ
อ๋อ
ไม่งั้นมันจะไปบล็อกการทำงานกัน
อ๋อ
สองตัวเนี้ยที่มันจะไปบล็อกการทำงาน
ใช้เวลาอย่างนี้ปวดหัวเนี่ยเวลานั้นเดี๋ยวจะลืม
ใช่ แต่ก็พออาจารย์กินข้าวสักคำหนึ่งอาจารย์กินนี้ไปก่อนก็ได้ แล้วพอกินเสร็จก็ค่อยกินตัวนี้ก็ได้ ให้เกือบ1 ชั่วโมงอะค่ะ มันจะไม่บล็อกการทำงานมันจะได้ทำงาน
อืม ได้เลยขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยจ้ะ ทุกอนุโมทนาจ้ะ
อาจารย์ต้องกินตัวนึง zinc
ซิงกินอยู่
zinc ของอะไรนะ
แบ็กมอ
อ๋อหมอให้
แบ็กมอ
อ๋อผมไม่หมอ จะไปยุ่งมันเลยบอสแบล็กมอร์มันของอเมริของออสเตรเลีย
อ่า
มันไม่ค่อย มัน โดสมันเยอะจริงแต่ว่ามันตัวที่ทำงานมันได้น้อย
อื
ไอ้ Blackmores
ม อืม
แต่ zinc มันต้องกินเพราะว่า ร่างกายมันสร้างเองไม่ได้
อืมใช่900แตก ไม่มีแรงแล้วหมด หมดแรงตั้งแต่ตอนเห็นออเดอร์ที่กูจัดส่งไม่ได้แล้ว 1,506ออเดอร์กูก็หมดแรงแล้ว
เขาจะถามอาจารย์ว่ายาสระผม
เอออยากถามว่าอาจารย์ซื้อยาสระผมที่ไหนลูกชายก็เป็นอย่างเงี้ยหัวมันจะเป็นสิวๆอ่ะ
ในช่อง
ที่ช่อง
อ้าวเหรอนึกว่าซื้อตามร้านขายยาหรืออะไรเงี้ย
อาจารย์ไม่ให้
มีมั้ง ขอบคุณมากอาจารย์อนุโมทนานะขอบคุณมากๆเลยนะครับปลอดภัย ต้องถ่ายรูปส่งให้ดู
อ๋อ
ไปซื้อร้านขายยาก็น่าจะมี
ไม่วันนั้นแคปไว้อยู่แคปไว้แล้วแต่จะถามว่าซื้อที่ไหน
เออนั่นแหละร้านขายยาก็จะมีแต่อาจารย์สั่งมา
เนี่ยจะกลับคุณโทเนี่ยยังไม่รู้จะกลับไหนเขาก็อยู่แถวพระรามสองเหมือนกันเขาอยู่วัดศรีสุข
เอาลองรอลองรอลองถามคุณดู
เออต้องลองแกอยู่ไม่รู้
ลองถามทูดู
คุณโทรไปธุระอยู่พี่รอกัน
เอาเหรอ
เราข้างในก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
เอออ๋อเขาไปธุระ
อ่ะพี่ได้กินข้าวหรือยังอ๋อไม่กิน
นั่งรอข้างในหน่อย
คงไม่ได้กินข้าว
จ้าสาธุ อืม อืม เฮ้ย
พลาสติก
แจ้งหมี ไปบอกมัน ให้ถามเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ยเขาไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเธอแล้วหรอก เขาอยู่กันมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ใช่ออเดอร์ที่ถูกยกเลิกกดซื้อใหม่ได้นะทุกคน
ออกไปแล้วนะ เขาอยู่นี่ไง
เอาเก็บไว้ให้เบสดู ไม่ได้นะ มันโดนความร้อน วันนี้สงสัยจะไม่ถึงเป้าหมาย 1,000 บ้าน
ไก่เป็นของคนอื่น
อ่ะอาจารย์ลงไลฟ์สดก่อนดีกว่าว่าพอแล้ว เดี๋ยวเพื่อคุยอะไรอีกงานเงินใครจะกลับได้เลยอ่ะอาจจะขอตัวลงไลฟ์สดนะพรุ่งนี้เจอกันขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนส่งเสริมออเดอร์ ไปพักผ่อนกัน แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน ขอโทษทุกคนด้วยที่ออเดอร์โดนยกเลิกนะ เพราะว่าส่งไม่ทันจริงๆผลิตไม่ทัน ผลิตสินค้าไม่ทัน ขอโทษด้วยแล้วก็ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะ ไม่ให้มีปัญหาเรื่องการ ส่งไม่ทันอีก จะพยายามทำให้ถึงเร็วที่สุด แล้วจะพยายาม รอบคอบให้มากกว่านี้นี่ก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เนอะเราไม่เคยเจออะไรที่ มันประดังพรั่งพรูเข้ามาขนาดนี้ มันเป็นมิติใหม่เป็นปรากฏการณ์ใหม่เป็นประสบการณ์ของเราที่เราจะทำให้ เรานำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเดิม จะเป็นหนึ่งในวิถีของการพัฒนาตัวเอง ก่อนคนเราจะเติบโต มันก็ต้องเจอภาวะปัญหาแบบนี้แล้วก็ผ่านไปให้ได้ มันต้องมีทั้งได้และต้องมีทั้งการสูญเสีย นั่นคือบทเรียนของความสำเร็จ ไม่มีใครที่สำเร็จ แล้วได้อย่างเดียวแต่ไม่เคยสูญเสีย คนสำเร็จทุกคนต้องได้และต้องสูญเสียคู่กันไป ได้มากเสียน้อยได้น้อยเสียมาก แต่วันหนึ่งมันจะเป็นบทเรียนในการที่ทำให้เราไม่ต้องสูญเสียกับอะไรอีกต่อไป เพราะฉะนั้น ให้พวกเราเรียนรู้บทเรียนในครั้งนี้ว่า เราทุกคนเดินสู่ความสูญเสีย เราจะโลภเพ่งเล็งแต่อยากได้แต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา บางอย่างหลายอย่างเรา control ไม่ได้ อาจารย์ถึงบอกสอนเสมอว่าเราอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในอะไร สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม อาจารย์จะ control ตัวเองดีแค่ไหนแต่เรา control คนอื่นไม่ได้ สุดท้ายมันจะเดินสู่ความสูญเสีย แต่การสูญเสียนั้นถ้าเราสามารถทำใจยอมรับมันได้ เราจะมีความสุขอยู่บนพื้นฐานของการสูญเสียนั้นหรือเฉยๆกับพื้นฐานของความสูญเสียนั้นแต่เราจะไม่ทุกข์ร้อนกับมัน แล้วให้ยอมรับไปว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันหนึ่งมันจะผ่านไปเอง วันนี้เรายังเป็นการสูญเสียที่พอรับได้ ไม่สูญเสียมากเกินไปเป็นการสูญเสียที่พอรับได้ อย่างน้อยที่สุดเรายังกู้สถานการณ์กลับมาได้และเป็นแบบเรียนบทเรียน ถ้าเราไม่เผชิญกับบทเรียนแบบนี้ วันหนึ่งข้างหน้าเราอาจจะรับออเดอร์ที่ใหญ่โตกว่านี้ไม่ได้ก็ได้ เราจำไว้ว่าบทเรียน ใหญ่ๆในชีวิตเรา มันจะสามารถเผชิญบทเรียนที่ใหญ่แบบนี้ในทุกๆครั้งในชีวิตเราแล้วมันจะทำให้เราผ่านได้เสมอ แต่ถ้าวันหนึ่งเราเจอบทเรียนที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ อย่างน้อยที่สุดไอ้บทเรียนตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยเผชิญหน้ากับบทเรียนที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเจ็บใจมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นให้เราเรียนรู้ไว้ว่าสุดท้ายแล้วนี่แหละ ระบบของโลกระบบของสังสารวัฏระบบของความทุกข์ เรา control ทุกอย่างไม่ได้ เรายึดมั่นถือมั่นทุกอย่างไม่ได้ เราดีเขาไม่ดี เขาดีเราไม่ดี สุดท้ายแล้วมันจะเดินสู่ความพลัดพรากผิดหวังจากสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นเสมอ เหตุการณ์วันนี้ถ้าเรายึดมั่นถือมั่น อาจารย์ได้รับการโดนส่งออเดอร์ไม่ครบ 1,506 ออเดอร์ มันเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนที่เราสูญเสียรายได้ และเราก็ลงทุนกับค่าใช้จ่ายไปแล้ว เราก็ต้องยอมรับผลของมัน ร้องไห้กวีกวาด ทุกจุเลนทุลอยจะเป็นจะตายกับมันก็ไม่ได้ช่วยอะไร แต่อาจารย์ได้กำไร ไม่ขาดทุนและได้กำไรมากอยู่ แต่แค่มันสูญเสียกำไรในส่วนนี้ไปเท่านั้นเอง เราเข้าใจเนาะ มันแค่สูญเสียกำไรในส่วนนี้ไปเสียดายไหมเสียดายแต่ ไม่เสียใจ เพราะสุดท้ายแล้วนี่คือผลจากการกระทำหรือนี่คือวิบากที่เราต้องได้รับจากการเตรียมตัวเองไม่ดี บริหารจัดการไม่ดีเมเนจโรงงานไม่ดี ควบคุมไม่ดี ชะล่าใจปล่อยปละละเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ เราประสบความสำเร็จกันทุกคน อาจารย์ประสบความสำเร็จในการทำกิจ ตัวนี้เป็นบทเรียนชีวิตอย่างดีมาก กับมิติใหม่ของการขายของไลฟ์สดกับเจนนี่ ต้องขอบคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ในเทศกาลเจนนี่นี้มากๆที่ทำให้อาจารย์เนี่ยเดินมาถึงจุดนี้ ซึ่งอาจารย์เห็นว่าถ้าอาจารย์หาเงินเองอาจารย์ไม่สามารถหาได้มากขนาดนี้แม้อาจารย์จะขาดรายได้ไปแต่อาจารย์ไม่ได้สูญเสีย มันเสียรายได้ก็จริง แต่ของที่เรามีเราขายต่อได้ในออเดอร์วันพรุ่งนี้ในออเดอร์วันนี้ในออเดอร์เมื่อวาน เรายังแพ็คของได้ และเดี๋ยวของที่เราเตรียมไว้มันก็จะหมดเพราะในแต่ละวันที่อาจารย์ขายของอาจารย์ขายได้เยอะมากในแต่ละวัน มันจะเพียงพอต่อการ ต่อการที่เราไลฟ์สดมาในแต่ละวันแต่ถ้ามันได้ไอ้วันที่มันโดนยกเลิกวันนี้ไปด้วยมันก็ยิ่งดีไงนี่ออกปะมันก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมแต่ถ้าเหตุปัจจัย อินทรีย์บารมีเรามันจะได้แค่นี้ เราก็ยอมรับมันแค่นี้ แค่นี้ก็ได้กำไรคุ้มค่ามากแล้ว มากแล้วจะต่อยอดต่อฐานไปมากกว่านี้ก็ยิ่งดีแล้วเจนนี่ก็โทรมาหาอาจารย์เมื่อกี้นี้ก็พูดแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์มาหาเจนนี่ใหม่ก็ได้ ยินดีกับอาจารย์ด้วยที่อาจารย์ฟังส่งของได้มากขนาดนี้ครั้งหน้าเราจะไปเราก็ต้องเตรียมตัวเองให้ 100% ให้ดีให้ยิ่งขึ้นไปกว่าที่เราเป็น ต้องชัดเจนกว่าที่เป็นต้องมีของรองรับกว่าที่เป็น ต้องเตรียมมากกว่านี้ต้องเตรียมดีกว่านี้ต้องชัดเจนกว่านี้แล้วต้องมีของชัดเจนมากกว่านี้ ถึงที่สุดแล้วอาจารย์ขอโทษทุกคนด้วยที่ไม่ได้รับออเดอร์ในส่วนที่อาจารย์จัดส่งไม่ทัน และขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอาจารย์มาเป็นอย่างดี ขอบคุณเจนนี่ที่ให้โอกาสอาจารย์ได้มีโอกาสไปนั่งไลฟ์สดขายของกับคุณเจนนี่ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม ทั้งลูกศิษย์ทั้ง FC ขอบคุณลูกศิษย์อาจารย์ทุกคน FC อาจารย์ทุกคนที่มาช่วยอาจารย์แพ็คของ ไม่คิดแก่ชีวิตไม่คิดแก่เงินทองมาทำด้วยใจบริสุทธิ์มาทำด้วยใจอาสาสมัคร ขอบคุณทุกคนอย่างยิ่งที่มาช่วยเหลือกิจการงานอาหารการกินมาตั้งโรงทานกัน เพื่อ support คนที่มาช่วยอาจารย์แพ็คของขอบคุณมากๆถ้าไม่มีลูกศิษย์ไม่มี FC คนที่มาช่วยแพ็คของมาช่วยดูแลกิจการงานเรื่องนี้ อาจารย์คิดว่าการความสำเร็จจุดนี้คงมาถึงไม่ได้ ขอบคุณแอดมินทุกคนที่ช่วยเหลือในการแพ็คของขอบคุณจากใจจริงที่มาช่วยอาจารย์ความสำเร็จจุดนี้มาไม่ถึงจุดนี้และอีกอย่างหนึ่งเงินที่อาจารย์เอาไปทำมันก็จะเกิดประโยชน์ต่อไปขอบคุณจากใจจริงทุกคนที่มาช่วยเหลือเหนื่อยยากลำบากต่อเนื่องกัน7วันติด7วันติดติดอดตาหลับขับตานอนนอนไม่เป็นที่เป็นหลักเป็นแหล่งเหนื่อยยากลำบากต่อเนื่องกันมาทุกวันขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณอย่างใจจริงที่อุตส่าห์ช่วยเหลืออาจารย์เป็นอย่างดีขอบคุณมากๆอนุโมทนากับทุกคนด้วย ไม่มีอะไรจะตอบแทนจริงๆนอกจากคำว่าขอบคุณ แต่พรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่งนะ ใครจะเข้ามาช่วยก็เข้ามาช่วยได้พรุ่งนี้ยังเหลืออีก1วันที่เราจะเคลียร์ของวันที่20กับ21ให้จบอีก 3,000 กว่าออเดอร์ แล้วก็ทุกคนก็จะแยกย้ายกลับไปทำกิจการงานหน้าที่ของตน หมดละไม่มีละทุกอย่างจะเข้าที่เข้าระบบของมันตาม process ของมันละ เพราะว่าจะไม่มีรายได้มาไม่มีออเดอร์เปี้ยงป้างแบบนี้อีกแล้ว ก็จะมีอีกทีหนึ่งก็คิดว่าอาจจะไปไลฟ์สดกับเจนนี่ โอเคเนาะขอตัวทุกคนนะขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามมาตลอดเวลา หลังจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถไปกดซื้อสินค้าในตะกร้าของอาจารย์ได้ขอบคุณทุกคนอย่างยิ่งขอบคุณทุกคนอย่างมาก อนุโมทนาทุกคนด้วยนะขอบคุณจากใจและขอโทษจากใจด้วย ลาไปก่อนสำหรับวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่จะอนุโมทนาพรุ่งนี้อาจารย์มีบรรยายที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเวลาเที่ยงพรุ่งนี้อาจารย์จะอยู่ที่บ้านแค่ ถึงประมาณ 10 โมงอาจารย์จะเดินทางไปมกรุงเทพ และหลังจากบรรยายที่มกรุงเทพเสร็จอาจารย์ก็จะกลับมาช่วยไลฟ์สดขายของแพ็คของเหมือนเดิม แล้วก็จะเคลียร์ให้จบในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรให้เรียบร้อย โอเคเนาะอนุโมทนาทุกคนด้วยขอบคุณทุกคนจ้ะ